สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smilecraftz กันอีกรอบนึงนะครับวันนี้อยู่ช่วงสรุปและก็สปอยอนิเมะกันอีกครั้งหนึงนะครับกับอนิเมะเรื่อง mushoku เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพในตอนที่ 5 กันแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่โดนทำให้สลบแล้วตื่นขึ้นมาบนเกวียนกับกีแลนครับพระเอกของเราเนี่ยก็ทำตัวไม่ค่อยถูกนะจากนั้นเนี่ยกีแลนก็โยนจดหมายให้พี่แกอ่านครับแล้วบอกว่าให้อ่านให้ฟังเพราะว่ากีแลนอ่านไม่ออกนะจากนั้นเนี่ยพระเอกเราก็เริ่มอ่านจดหมายครับซึ่งเป็นจดหมายที่พ่อของพี่แกส่งมาโดยมีเนื้อความประมาณว่าพ่อให้ทำตามที่พี่แกบอกว่าอยากทำงานหาเงินที่เข้ามหาลัยครับผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับว่าตอนที่แล้วเนี่ยผมลงรายละเอียดผิดไปคือพี่ของเราเนี่ยต้องการที่จะให้ซิลเข้าโรงเรียนด้วยครับแต่ว่าด้วยฐานะที่มันไม่ค่อยดีอย่างที่พ่อบอกไว้นะจากนั้นเนี่ยพ่อเลยก็ได้หางานทำให้จนได้ครับซึ่งงานของพี่แกก็คือการไปเป็นครูฝึกสอนคุณหนูคนหนึ่งครับที่เมืองโรอาซึ่งอายุเนี่ยมากกว่าพระเอกของเราด้วยซ้ำครับซึ่งเนื้อความก็จะมีประมาณนี้นะส่วนใจความสำคัญเนี่ยก็ต้องการให้พระเอกอยู่คนเดียวให้ได้แหละครับพอมาถึงบ้านหรือว่าวังอะนะบ้านละกันมันใหญ่ซะเหลือเกินซึ่งคนใช้เนี่ยก็จะอยู่เผ่าสัตว์ครับรวมถึงกิแลนด้วยไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงอ่านหนังสือไม่ได้ก็หูตั้งซะขนาดนั้นฉะนั้นเนี่ยก็มีคนมาต้อนรับครับนั่นก็คือฟิลิปส์บูราสเกลัตซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อพี่แกครับซึ่งเวก็บอกว่ามาหาเงินเพื่อไปเข้ามหาลัยครับโอ้โตซะไม่มีนะหลังจากที่คุยกันเสร็จครับฟิลิปแกก็พาพระเอกไปหาลูกสาวครับชื่อว่าเอลิสซึ่งเอลิสเนี่ยจะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงมากๆเลยครับฟิลิปเนี่ยก็บอกพระเอกไว้แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอไปถึงเนี่ยพระเอกเราก็โดนด่าชุดใหญ่เลยนะด้วยความที่พี่แกเนี่ยอายุน้อยกว่าด้วยครับพอเถียงเนี่ยก็โดนตบไปหนึ่งทีถ้วนพี่แกก็ตบคืนไปครับหนึ่งทีแล้วก็กำลังจะพูดสอนครับแต่ก็โดนหมัดขวาตรงเข้าหน้าไปฮะแล้วก็โดนไล่อัดสน่วมเลยคนเยอะๆนี่ก็ยืนดูกันจ้าว่าคิดจะเข้ามาช่วยได้ไงวะจากนั้นเนี่ยพ่อเอลิสก็ถามว่าไหวไหมครับพี่แกบอกว่าต้องไหวเพราะว่าถ้ากลับไปสภาพนี้โดนพ่อหัวเราะเยาะแน่นอนแล้วตอนนี้เนี่ยพี่แกก็มีแผนที่ทำให้เอลิสเนี่ยอยากเรียนเวทมนต์มากขึ้นแล้วด้วยครับแต่สำเร็จไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะแผนคือครับให้ทำเหมือนกับว่าพี่แกกับเอลิสเนี่ยโดนจับตัวไปครับแล้วพี่แกเนี่ยก็สามารถหนีออกมาได้เพราะว่ามีเวทมนต์ครับเอาง่ายก็คือทำให้เอลิสเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของเวทมนต์นั่นแหละครับแต่มันก็ผิดพลาดครับเพราะมันไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นี่นานะว่าโดนจับตัวมาจริงๆครับเอลิสเนี่ยก็โดนกระทืบแหลกคือมันกระทืบจริงๆเลยนะพี่แกเนี่ยถึงรู้แล้วก็เถอะครับว่าไม่เหมือนที่นัดกันไว้นะก็ต้องทำต่ออะไรครับจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ช่วยเอลิสครับด้วยการใช้เวทมนต์ฮิลครับแล้วก็กำลังจะหนีออกไปโดยใช้พลังเวทครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่แกก็ต้องการให้เอลิสยอมให้ได้ครับสุดท้ายเอลิสก็ยอมครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะซึ่งเอลิสเนี่ยก็สัญญาว่าจะไม่พูดไม่แหกปากไม่โวยวายเลยทั้งนั้นครับพอระหว่างมาได้เนี่ยก็เปลี่ยนคำพูดอย่างไวแหกปากเสียงดังเลยนะแต่พอได้ยินเสียงพวกนั้นเนี่ยก็กลับคำพูดว่าจะไม่โวยวายนะครับโหเหลี่ยมจริงเลยจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็มาถึงเมืองโรอาครับเพราะว่าโดนจับไปเมืองอื่นเลยนะพอเดินมาสักพักครับก็มาเจอคนใช้ที่อยู่ในบ้านของเอลิสครับพระเอกของเราเนี่ยก็วิ่งไปหาด้วยความดีใจแหละแต่เอลิสเนี่ยก็โดนจับตัวไปครับพี่แกเนี่ยก็วิ่งเข้าไปช่วยโดยใช้เวทมนต์สร้างกำแพงดินขึ้นมาซึ่งคนรับใช้แหละครับคือหัวโจกซึ่งมันก็มีข้อเสนอให้พระเอกของเราร่วมด้วยครับพี่แกเนี่ยก็เหลี่ยมมันซะเลยก็คือตามน้ำนะจากนั้นเนี่ยก็ยิงไฟขึ้นฟ้าครับแล้วก็วิ่งใส่มันซะเลยละกันแล้วก็เกิดการต่อสู้ขึ้นครับกีแลนเนี่ยที่เห็นไฟของพระเอกเนี่ยก็รีบมาทันทีซึ่งมันเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้นครับสุดท้ายเนี่ยพี่แกก็เกือบจะพลาดโดนดาบจ้วงครับเพราะพวกนั้นเนี่ยมันโยนดาบขึ้นมาครับซึ่งมันไม่ใช่การโยนมาแบบมั่วๆซั่วๆนะมันคือการโยนโดยมีวิชาเฉพาะครับแต่ก็โดนกีแลนช่วยไว้ได้ทันครับเกือบได้เกิดอีกชาติหนึ่งไปละซึ่งโจรพวกนั้นก็โดนตัดคอขาดไปเลยครับส่วนคนใช้เนี่ยก็พามาที่วังครับเพื่อไต่สวนกันต่อไป พระเอกนี่ก็แบบช็อกไปเลยครับคิดว่ามันคงล้มเหลวแล้วแน่ๆเลยหันหลังกลับครับแล้วก็เดินไปเอลิสเนี่ยก็บอกว่าให้หยุดครับแล้วต่อจากนี้เนี่ยจะอนุญาตให้เรียกว่าเอลิสเฉยๆเป็นกรณีพิเศษครับก็แสดงว่าได้งานทำแล้วนะก็จบตอนนี้5ไปเท่านี้ครับ ก็คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามมาถึงตอนที่5นะครับก็เราจะมาเจอกันนี้ทุกวันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe